สวัสดีครับทุกท่าน ทานข้าวด้วยกันครับ ทานข้าวกันหลายๆ คน สุดยอดของความอร่อยมากนะครับ เมนูก็มีมากมาย ครับท่าน
เอามันถึกใจโลด
เขาเว้าไปกันตัวก็ได้ปรึกษา
ผมก็ว่าอยู่นะ เงินผมไม่พอใช้เลย เฮ็ดจั่งใดล่ะตอง ไปปรึกษาอาจารย์ประพิษนะ เลยว่าจั่งซี้ ก็แนะนำไปซั่นล่ะเนาะ พ่อใหญ่ เพิ่นว่าเงินบ่พอใช้ ผู้ใดพาตั้งเนี่ย
ไปแม่ เอิ้นแกมากินข้าว บ่แม่นแกมาอยู่ติ
เอาใส่จานไหนล่ะ มันสุกพอ
เออ แล้วก็หั่นก็ได้ตัว เอามีด มีบ่ หัวหน้าโครงการบ่เตรียมพร้อมติ
กระดาษเช็ดชู่
ไป บอกขายต่อ 200
หกครับ
ข่อยขายเจ้าไหม
600
ข่อยขายเจ้าไหม
โอ้ยเนาะ
มันเจ้าขายข่อยนี่
600
เอาลงอีก
โอ้ย พอแล้ว
พอแล้ว เอา
ได้แบตเตอรี่ครับ
เอาตะบงมาไปแล้วอีก
พูดนะ
อย่าไปวาง อย่าไปวางสาดนะ
ดำได้ดำเบิดแล้วพูดนะ
เอาท่ามือก็ได้กัน อยากกินข้าวค่ำ
แซ่บบ่ตุ้ย
นี่คนละร้านตินี่